ข้อ 20 ถ้าไซน์พายส่วน 12 เท่ากับ 0.26 และคอสพายส่วน 12 เท่ากับ 0.96 จงหาค่าของไซน์13 พายส่วน 12 และคอส13 พายส่วน 12 นะครับ จากข้อนี้นะไซน์13 พายส่วน 12 มันคือไซน์ของพายบวกพายส่วน 12 และนะครับคอสของพายบวกพายส่วน 12 ดังนั้นค่าที่ได้เนี่ยมันอยู่ใน quadrant อะไรครับ 1 2 หรือ 3 ตรงเนี้ยมาถึงนี้คือ 180 องศาถูกปะอันเนี้ยคือพาย ดังนั้นนะครับมันต้องบวกเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ บวกเพิ่มมาอีก ตรงเนี้ยบวกเพิ่มมาอีกพายส่วน 12 ไอ้ค่าที่เขาต้องการหาอยู่ใน quadrant ที่ 3 ดังนั้นค่าคอสและค่าไซน์เนี่ยมันต้องเป็นไงครับ มันต้องเป็นค่าลบทั้งคู่ ข้อนี้น้องตัด choice ได้เลยนะครับ แค่ใช้เทคนิคตัด choice น้องก็เจอคำตอบแล้วถูกปะข้อ 1 ตัดออกไป ข้อ 2 ตัดออกไป ข้อ 3 ตัดออกไปนะครับ จะเหลือข้อ 4 นั่นเองนะ ดังนั้นจากตรงนี้ไซน์พายบวกพายส่วน 12 จะเท่ากับลบไซน์พายส่วน 12 ตรงนี้ก็เท่ากับลบคอสพายส่วน 12 ซึ่งค่าไซน์และคอสพายส่วน 12 เนี่ย โจทย์กำหนดมาให้แล้วน้องก็แทนเข้าไป มันก็ติดลบทั้งคู่แค่นั้นเองนะครับ 20 จึงตอบข้อ 4